สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมทีเจแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อคลิปโปรโมทเพื่อนนั่นเองวู้ฮู้ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยมาที่คนแรกเลย นี่คือบูม บูมเป็นเด็กผู้ชายวัยสิบห้าปีมั้งนะ ซึ่งเขาก็เป็นเด็กที่ดีถึงแม้จะขโมยตังค์ผมไปตั้งแต่ป หนึ่งแล้วก็ยังไม่คืน ประมาณห้าสิบบาทได้มั้ง และนี่ก็ผ่านมาแปดปีแล้วด้วย <laughs> ซึ่งเราก็รู้จักกันได้ที่โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเราไม่อนุญาตให้ระบุชื่อ เพราะฉะนั้นตุยแน่นอน เออ จะพูดยังไงดีทุกคน เขาก็เป็นผู้ชายที่ดีนะ และก็ชอบถ่ายรูปหลุดเพื่อนประจำเลย มาเริ่มที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน คนที่สองไอ้กิว กิวเป็นเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีละมั้ง เขาเป็นเด็กผู้ชายที่ผิวขาวหน้าออกเหมือนคนจีนๆหน่อยครับ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ดีนะ และก็เป็นเพื่อนไก่บูมด้วย และทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันและรู้จักกันมาตั้งแต่ม หนึ่ง ใช่ บอกเลยพวกเขาแม่งคู่เกย์มหาปลัยเลย ชอบถ่ายรูปหลุดเพื่อน ผมขอบอกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน เพียงแค่คุณเผลอให้กับกิว กิวก็พร้อมจะถ่ายรูปหลุดที่สุดแสนจะแสบดากออกมาเลย แล้วบอกเลยว่าเขาเอาไปลง story แน่นอน
เรามาเริ่มที่คนสุดท้ายของเรากันเลยดีกว่าทุกคน และนี่คือจิ๊บ จิ๊บเป็นเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปี สูงพอประมาณ แต่ว่าเตี้ยสุดในห้องผม แล้วก็เป็นเด็กมีที่มีปัญหาเรื่องการถูกบูลลี่เยอะ แต่นางก็เป็นเด็กที่ดีนะ แล้วบอกเลยว่า น่ารำคาญโคตรๆและแรงน้อยด้วย ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณ ได้น้องไปเป็นแฟนแล้วก็ผมขอบอกเลยว่าขอให้โชคดีแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปโปรโมทเพื่อนในวันนี้โอ้คนจะชอบคลิปนี้กันและเราจะทิ้งรูป Facebook ไอ จี แล้วก็รูปของเขาเอาไว้ให้ดูท้ายคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฟิว